ตัดมาอีกฉากหนึ่ง ฉันต้องการที่จะ ระเบิดมันทิ้งซะแต่ว่าฉันต้องขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ น่าจะได้แล้วมั้ง บังเรื่องประเด็นอะ ยังไงก็ตาม ฉันต้องช่วยเพื่อนของฉันให้ได้เว้ย บ้าทีเหอะ เซตระบบนิวเคลียร์แล้วก็อะไรให้เรียบร้อยก่อน ถึงค่อยปล่อย โอเค ฉันจะเซตแล้วนะ R4 R05 พร้อมรบครับท่าน โอเคส่งพวกเขาไปเลย R005 อย่าเพิ่งไป ไปฉัน R004 ใช้บอม001เลยไหมครับท่าน ไม่ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เราส่งเขาไปก่อน R00 อันนั้นอะ R004 นะส่งเข้าไปก่อน เข้าใจไหมเข้าใจครับท่าน นี่เราส่งเขาไปแล้ว แล้วใส่หมวกก่อนที่จะลงไปดิวะกูรอเหี้ยอะไรล่ะทำไมกูไม่ใส่หมวกวะเหี้ยเอ้ยกูลืมไปได้ไงวะเนี่ย ลืมไปได้ไงวะไอ้การใส่หมวกเนี่ยโอเคหมวกมาส่งแล้ว โอเค ไปดำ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  ลงไปดำน้ำลงไป ดำน้ำลงไป ดำไปลึกลึกเลย อะไรฉันเริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ เริ่มเห็นยานของฉันละ โอเค มาถึงละ แต่ จะเปิดมันยังไง โอ้ยก็ลืมวิธีเปิดเลย โอ้โห ยานของฉันมันลำใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้ ลำใหญ่เอาเรื่องเลยแหละ ตอนนี้มันยังใช้งานไม่ได้สิ โอ้ยบาจีเฮ้อ โอเค ฉันต้องอยู่ตรงนี้ก่อน ต้องอยู่ตรงนี้ก่อน แต่ว่าทำยังไงล่ะ ถ้า ไม่สามารถเปิดใช้งานมันได้ ไม่รู้ โอเค ได้เวลาแล้วสินะที่ฉันจะต้อง ออกไปสู้เองแล้วเนี่ยโอ้บาทีฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแกมาจากไหนเนี่ย ฉันมาเพื่อที่จะฆ่าแก ทำไมมันจะฆ่าวะ จะแกก็กระจกไปกันเหรอวะ กระสุนเหรอวะฮะ มันกระสุนเหรอ มันกระสุนเหรอวะอุ้ย ชิบหายละ มันกันกระสุนเหรอ ใช่แล้วไงควายเอ้ย ควายเด็ด เฮีย กระจกกูกันกระสุน ไอ้ควะ ยิงเอ้ย ยิงตัวเรื่องเฮียไม่มันมีรูอยู่นี่ว่ะ มีรูที่มันสามารถยิงออกมายิงเข้ามาได้อยู่นี่ว่ะ แต่ไม่เป็นไรเว้ย โอเค เดี๋ยวฉันมี โอเคฉันมียาอยู่ ฟื้นฟู โอเคเอา ลืมไปกูใส่ชุดอยู่ไอ้เหี้ย ลืมไปกูใส่ชุดอยู่ เอ้ยถอดหมวก โอเค ถอดชุดแล้วโอเค ค่อยดีขึ้นมาหน่อย หยุดยิงกันโว้ย กูยิงมึงนะ มันจะใช้อะไรยิงกูล่ะฮะ กูยิงมึงนะเว้ย ยิงจริงนะเว้ย อะไรวะมันยิงเหี้ยอะไรอ้า What the fucking shit นี่มันปืนนี่หว่ากูไม่เห็นอ้า โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นเลย หลอกปะเนี่ย หลอกมึงอ่ะมึงว่ากูหลอกมึงจริงเหรอ แน่ใจเหรอ ใช่กูแน่ใจว่ามึงหลอกกู ปึ๊บ เฮ้ยนี่เพื่อนนะแน่ใจใช่ไหม ว่าทางที่เรามาไปทางไหน ฉันน่าจะแน่ใจอยู่แล้วล่ะ KVC เปิดไฟได้แค่นี้เหรอ ใช่เปิดไฟได้แค่นี้เลยนะ ไม่ใช่ฉันว่าเราต้องเดินทางต่อแล้วนะเพื่อน ใช่ให้กว่านะแป๊บนึงแป๊บนึง KVC หยุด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 ทำไมเหรอ ข้างหน้านั่น เห็นไหมมีอะไรอยู่ด้วยนะ ขอโทษนะครับทุกคนเป็นไข้ เฮ้ยออกแล้วปะล่ะ เออ ชีวิตสิกระสุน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  จับมันไว้จับมัน จับมันไว้ จับมันไว้ จับอยู่จับอยู่ บอกว่าจับอยู่ จับได้อยู่ใช่ไหม ใช่จับได้อยู่ท่าน โอ้ แต่ว่ามันมีแรง กดมาเรื่อยๆเลย ทำการใช้ลำแสงเลเซอร์ ระดับสูง โอ้มันยิงอะไรของมันวะน่ะ มันยิงขอความช่วยเหลือไงวะ ไม่รู้ครับท่าน เอ้ย โอ้โห เขียมันหยุดยิงแล้วมันหยุดยิงแล้ว จังหวะนี้จริงๆเราต้องโจมตีมันนะ ทำไมไม่โจมตีเลยคว้าอี โอ้มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว อ้าว มันยิงมาสองนัดเลยมันทำอะไรได้วะ จะไปรู้ไหมล่ะ เว้ย ท่านกับผมก็เพิ่งมาเจอมาเนี่ย มันยิงมาแล้วเออว่ะมันก็ไม่ได้ทำ damage มากนี่หว่า เลเซอร์นี่หว่าเลเซอร์นี่หว่า ทนไม่ไหวแล้วอึบไอ้ จึก แรงกดขี่ของกระสุนมัน โคตร จึบ โอ้ยฉันรู้อยู่ พยายามก่อนพยายามก่อน พยายามก่อนดิฉัน เปลี่ยนทิศทางกระสุนเลย โอเค โอเค ผมควบคุมส่วนของกระสุนได้แล้ว ท่านควบคุมได้แล้วเหรอ เกือบตายแล้วไม่ละกู เฮ้ยกูจะตก ช่วยกูด้วย แกเป็นใครกันแน่ คนของแกทิ้ง แล้วก็ ใช่ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมาแก้แค้น จังไงล่ะ นี่แน่กระสุนไป ดูสิว่ากระสุนของมันตัวมันเองมันจะแรงแค่ไหน โดนไปซะ แหลก เหมือนท่านเจ็บมากมั้ง เจ้าโง่เอ้ย โอ้ยมันยิงมาแล้ว มันจงใจยิงไปที่ข้างหลังนี่หว่า มันพยายามจะยิงสเปียร์ต้น ไอ้นี่สเปียร์ต้นมันพยายามจะฆ่านาย โอ้ยยิงติดเชี่ยอะไรเนี่ย ยิงติดเลยวะ ไม่รู้มันเกิดกลั้น จู่ๆมันก็ยิงติด จู่ๆมันก็ยิงติดเอียงกับบ่ฮู้ ยิงไปกี่โลหมาไอ้ไหลเวน เอายิงไม่ได้ครับท่าน ผมไม่ได้เชื่อ แป๊บหนึ่งนะ ยิงไปแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนฉันสะทกสะท้าน มากมากนะ เหมือนว่าฉันสะทกสะท้านมากมั้ง โอ้ยมันใช้ใบพัดครับท่านมันใช้ใบพัด ระบบมันเป็นใบพัดง่ายไว้สัตว์ น่าจะใช่แหละ เอาไอ้ที่นี่ไม่เถียง เอากูเถียงอะไรเนี่ย โอ้ยบอกกันดิมัวละ มึงน่ะสิมั่วเหี้ย โอ้ my god มันคืบคลานมา มันคืบคลานมาเรื่อยๆแล้ว มันค่อยๆมา แล้ว มันค่อยๆมาห้าซุ่มเฮาแล้ว มันค่อยๆมาห้าซุ่มเฮาแล้ว อยากเข้ามาดิ โอ้ยชิต ผมว่ามันตัวใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้แน่ มันตัวใหญ่กว่าที่คิดไว้ กว้างเหมือนกัน มันตัวใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้กระสุนยิงไม่โดน ยิงใหม่เลย โหดวิ่งเข้ามาได้ ไม่ไหวแล้ว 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 ปล่อยแล้ว พุ่งชน เรายังไม่มีที่กำบังในการพุ่งชนนะเฮ้ย เฮ้ยอย่าจะคิดที่ชนมันมันอาจจะมีพลังอะไรก็ได้ อย่าคิดที่ชนมัน อาจจะมีพลังเอียงก็ได้ ที่บัว อย่าเพิ่งชนมัน เอ้ย แกอย่ามาคิดที่จะออก โอ้ยมานี่เลย มานี่เลย โอ้ โอ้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  อ้าว คุณลืมกดเหรอ ตายแน่ไอ้เหี้ย ฮะ นั่นมันลำแสงแล้วน่ะ ไอ้ห่าเหวเอ้ย โอ้ shit oh my god oh my god มันแย่มากการที่กระดูกกูหัก มันแย่มากการที่กระดูกกูหัก ด้วยแล้วกระดูกกูหัก กระดูกกูหัก สัตว์เอ้ย โอ้สารกระมังตังสีมันจะไม่ ถูกใช้งานแล้วโอ้ หัวฉันร้อนไปหมดไอ้ ป้าทีเหอะ ป้าเอ้ย ไอ้บ๊อบเบ้ โอเค ระวังเสริมสร้างโอเค เสริมสร้างในตัวของฉันจะโอ้ ที่อะไรเนี่ย อะไรมึงเนี่ย ชื่ออะไร โอ้ชิตอ้า อ้า โอเคแล้ว ไอ้น้ำยาเหี้ยมึงอย่ามา กูโอเคแล้ว โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว บาดดีเหอะ ฉันอยากบอกว่า แก แสนและ KVCC โอ้โหจริงๆฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเลยเว้ย เออบาทีเหอะ ไม่ได้เสียหายอะไรมาก บ้าที ฉันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายหรอกนะ ก็แค่นิวเคลียร์ ยังไงก็ตามฉันรู้สึกเหมือนว่ามันแปลกๆไปนะ ใช่ฉันรู้ว่าทำไมรู้สึกแปลกๆต้องลองเคลื่อนที่ดู นั่นไงมันพัง โอ้ยมันพังอีกแล้ว ท่านกลับไป ซ่อมกันเถอะยาวๆเลย โอเคก็ได้นะ ยาว โอเคถ้านายอยากได้แบบนั้นก็ได้นะ ก็ฉันต้องการให้นาย เก่งอะไร โอ้ เยี่ยม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็อย่างที่คุณรู้ ผมป่วยเสียงเคยอาจจะแปลกนิดหน่อยนะครับแล้วเลยผมที่ไม่ค่อยลงคลิปเนี่ยเพราะว่า แกรออยู่ด้วยนะครับปุ๊กแกรออยู่ แล้วช่างให้เอ้ยสัตว์เอ้ยเกิด โอ้ย เหนื่อยเขาเลย ด้วยความเพิ่งตื่นเนาะมันก็เลยจะแปลกๆนิดหน่อยนะทุกคน ไม่ใช่ฝากติดตาม ช่อง คือช่องใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ แต่ว่า ช่องเก่าผมเนี่ยช่อง800 700 ซับนั่นน่ะ คือมันโดนอะไรก็ไม่รู้ครับเอ้ยไม่โดนดิ
Nice to meet you.